สื่อธรรมะพ่อครู ตอน เศรษฐกิจต้องแก้ปัญหากันทาง จิตวิญญาณ
ข้อสี่ เศรษฐกิจต้องแก้ปัญหากันทางจิตวิญญาณ อยากจะเน้นหนักๆแรงๆเศรษฐกิจนี่ต้องแก้ปัญหากันทางจิตวิญญาณ เศรษฐศาสตร์คือภาวะแห่งความเป็นจริง ที่เป็นสัจธรรมทางจิตวิญญาณ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเงินทองทอง ที่หลงยึดถือกันสูง หลงหนักจัดว่าตัวเลขนั่นแหละ คือพระเจ้า นี่เศรษฐกิจเราแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันอยู่ที่ตัวเลข จี ดี พี ตัวเลข เอาตัวเลขนั่นแหละคือพระเจ้าหรือเคารพบูชากันอยู่แต่จำนวนจำนวนของตัวเลข ที่แข่งขันกันสูง แข่งแย่งกันมากยิ่งยิ่งเท่านั้น ขอแถมแวะไว้ตรงนี้นิดนึงว่า เศรษฐกิจเจริญชาวโศกนี่ยิ่งมีตัวเลขของรายได้ศูนย์รายได้น้อยนั่นคือเจริญ หูหักไหม เอาพอทิ้งไว้ให้ งงงๆให้เขาตาเขียวไปก่อน เหมือนอย่างในหลวงรอเก้าบอก ต้องขาดทุนของเราเกินกำไรของเรา เขาฟังแล้วนักเศรษฐกิจก็ บอกไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ แต่ท่านไม่เหมือนลีลาไม่เหมือนโพธิรักษ์ท่านก็นิ่มๆสุภาพนะในหลวงของอาตมา มันสายบู ท่านสายบุญ นะ ที่จริงแล้วมันก็ต้องสำคัญกันที่จิตวิญญาณเศรษฐกิจก็ตามการเมืองก็ตาม นะนี่ควบควบการเมืองไปด้วย นะมันต้องสำคัญกันที่จิตวิญญาณจึงจะดีแท้ ถูกต้องจริง แต่ถ้าแม้นว่าจิตวิญญาณหลงเงินเงินทองทองกันหนักหนาหนักหน้ากันอย่างที่เป็นๆกันอยู่นี่รับรองเด็ดขาดว่าเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่เสร็จ ไม่จบกิจ นิรันดรไม่จบ เด็ดขาดนิรันดรเลยเขาจะจบกิจไม่ได้ ถ้าไปหลงมุ่นแก้กันอยู่แต่ตัวเลข เพราะมันวิปลาสหลงผิดไปแล้ว แต่เขาไม่รู้ตัวกันเลย นะ หรือว่าเขาหลงบูชานับถือ อ่าเขาบูชานับถือ วัตถุเงินทองตัวเลขกันหนักหนาสาหัสนั้นนั่นคือ หลงจำนวนตัวเลขโดยหลงยึดถือเอารายได้องค์รวมที่เป็นเงินทองและก็นับจำนวนตัวเลขมาเป็นเครื่องชี้บ่งยืนยันความเจริญเศรษฐกิจ มันก็เป็นการหลงผิดว่า ความสำคัญของมนุษย์ทั้งหลายอยู่ที่เงินทอง หลงผิดกันว่าชีวิตคนจะยิ่งใหญ่ทำให้อยู่ดีมีสุขได้ด้วยเงินทองเท่านั้น เงินทองสำคัญยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นที่พึ่ง คือพระเจ้า คือกอดของชีวิตทั้งหลายทั้งหมด นะ ก็ขอยืนยันว่า แก้การแก้ปัญหาเศรษฐกิจกัน แค่แต่ตัวเลขวัตถุนั้นไม่มีทางสำเร็จเสร็จสิ้น ถึงขั้นไม่ต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันอีกจบกิจเด็ดขาดได้แน่นอน ขอยืนยัน แก้ปัญหาเศรษฐกิจกันแต่ตัวเลขวัตหรือทางวัตถุนั่นนะ ไม่มีทางไม่มีทางสำเร็จเสร็จสิ้น มันจะแก้แล้วแก้กันอยู่แล้วแก้กันเมื่อลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งพันตัวไปใหญ่ ไม่เสร็จ นะ เสร็จเด็ดขาดจบกิจเนี่ยอาตมาใช้ศัพท์คำว่าจบกิจ นะ ยิ่งไปหลงยึดเอาความสูงของตัวเลขที่เป็นจำนวนรายได้ทางวัตถุมาเป็นเครื่อง ชี้วัดเป็นเครื่องวัดสำคัญยิ่ง ซึ่งชาวโลกีสามัญปุถุชนทั่วไปในโลกเขาก็ใช้กันอยู่นั่นน่ะก็ขอรับรองว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดได้สำเร็จเด็ดขาด ถ้าแม้นไม่หันมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจทางจิตวิญญาณ ซึ่งต้องเกิดปัญญา มีเงื่อนไขว่าจะต้องเกิดปัญญาโดยเฉพาะใช้ทฤษฎีของพระพุทธเจ้าที่เป็นโลกุตระกัน ให้สัมมาทิฏฐิ จึงจะได้ จึงจะมีผลสำเร็จ เพราะมันไม่มีขีดจำกัดเลยว่า ความสิ้นสุดของความโลภ ความโลภโลภะ มันไม่มีขีดจำกัดเลยว่าความสิ้นสุดของความโลภหรือความสิ้นสุดของความต้องการอยากได้ของคน ที่เป็นเรื่องของจิต มันจะรู้จักพอกันตรงไหน ใช่ไหม นะ เพราะการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยทฤษฎีชาวโลกนะ มีความรู้ความสามารถแค่ชาวเทวนิยมมีกันเนี่ย จะสูงส่งเก่งกาจเต็มที่เต็มที่ปานใดปานใดก็ตาม มันก็มีแต่แบบโลกีอยู่ เป็นแค่ความรู้ความฉลาดที่ยังเป็นเฉโกกันเท่านั้น มันยังไม่ใช่ทฤษฎีของชาวโลกุตระที่มีความรู้ความฉลาดของพุทธ ที่เป็นอเทวนิยม คือผู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบเทวะ อย่างสัมมาทิฏฐิ และจัดการกับเทวะได้สูงสุดถึงขั้นอนัตตานิพพาน และทำสำเร็จศูนย์นิรันดร จึงจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจสำเร็จเสร็จจบเศรษฐกิจ จบกิจ จบกิจกันถึงขั้นไม่ต้องแก้ปัญหากันอีกแล้วแล้วเล่าเล่า เพราะมีความสำเร็จเสร็จจบที่บริบูรณ์สมบูรณ์นิรันดร
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน เศรษฐกิจต้องแก้ปัญหากันทาง จิตวิญญาณ